จะทำแบบฝึกหัดด้วยการวิเคราะห์รายการค้านะครับพอเราวิเคราะห์รายการค้าเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาทำสมุดรายวันทั่วไปกันต่อนะครับในสอง step ไปพร้อมๆกันนะครับอ่ะอาจารย์จะเริ่มจากรายการค้านะครับของร้านจามลองจอมนางซาลอนนะครับร้านจอมนางซาลอนเนี่ยเขาก็มีข้อมูลนะครับที่พวกเราเห็นอยู่ที่หน้าจอนะครับก็เป็นข้อมูลของวันที่หนึ่งมกราคมนะครับ โอเคไปหรือยังโลก ไปเลยเนาะนะครับวันที่หนึ่งมกราคมนะครับร้านจอมนางเนี่ยเขาก็มีการ มีการนำเงินสด สี่หมื่น นะครับอุปกรณ์สำนักงานโทษทีครับอุปกรณ์ในการเสริมสวยนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับแล้วก็เครื่องตกแต่งอีก หนึ่งหมื่น นะครับโดยนำทั้งสามอย่างทั้งสามอย่างเลยเป็นคงจริงได้ไงวะ นำทั้งสามอย่าง <laughs> เออถูกแล้วนำทั้งสามอย่างนี้นะครับมาลงทุนนะครับอ่ะทวนโจทย์อีกครั้งหนึ่งมีอะไรบ้างนะจอมนางซาลอนหนึ่งมีเงินสดครับเงินสดเป็นสินทรัพย์เนาะนะครับมีอุปกรณ์ในการเสริมสวยนะครับเป็นสินทรัพย์นะครับมีเครื่องตกแต่งเป็นสินทรัพย์นะครับแล้วก็นำทั้งหมดมาลงทุน นะครับนำนำทั้งหมดมาลงทุนนะครับ ไม่รอแล้วนะโลกครูไปเลยแล้วกันเนาะนะครับ <laughs> ไม่รอแล้วนะจ๊ะนะครับอ่ะนำเงินสดมาลงทุนนะครับกิจการก็จะมีเงินสดเพิ่มขึ้น นะครับ สี่หมื่น บาท เงินสดเป็นสินทรัพย์ครับสินทรัพย์เพิ่ม นะครับ นอกจากเงินสดแล้วมีอะไรอีกโลกอุปกรณ์ในการเสริมสวย อุปกรณ์ ในการเสริมสวย อุปกรณ์ในการเสริมสวย เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นแปดพัน ครับ อุปกรณ์ในการเสริมสวยเป็นสินทรัพย์ครับสินทรัพย์เพิ่ม อ่ะ นอกจากอุปกรณ์เสริมสวยแล้วเป็นอะไรครับผมเครื่องตกแต่งนะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับเป็นบัญชีเครื่องตกแต่ง หนึ่งหมื่น เครื่องตกแต่งเป็นสินทรัพย์ครับสินทรัพย์เพิ่ม โดยเจ้าของกิจการนะครับนำนำทั้งหมดมาลงทุนนะครับ ทุนก็จะเพิ่มขึ้น อ่ะ ทีนี้ทุนเพิ่มมูลค่าเท่าไหร่นะครับก็ตาม สมการบัญชีเลยนะครับสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุนนะครับข้อนี้หนี้สินไม่มีนะครับเป็นศูนย์นะครับดังนั้นบัญชีทุนจะเท่ากับสินทรัพย์นะครับก็จะเป็น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่นแปดพัน นะครับดังนั้นทุนก็จะเพิ่มขึ้น หกหมื่นแปดพัน ครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ๋อทีนี้ยังไม่เสร็จลูกอ๋อครูลืมไปเลย นะครับเราต้องดูว่า บัญชีที่เราวิเคราะห์มาได้เนี่ยต้องบันทึกด้านไหนนะครับเดบิตหรือเครดิตนะครับบัญชีเงินสดเป็นสินทรัพย์ครับสินทรัพย์เพิ่มบันทึกด้านเดบิตนะครับอุปกรณ์เสริมสวยนะครับเป็นสินทรัพย์ครับสินทรัพย์เพิ่มบันทึกด้านเดบิตนะครับเครื่องตกแต่งครับเป็นสินทรัพย์ครับสินทรัพย์เพิ่มบันทึกด้านเดบิตนะครับทุนนะครับทุนเป็นทุนครับทุนเพิ่มบันทึกด้านเครดิต <laughs> แล้วโอคืออะไร <laughs> คุณจะ คุณจะเขียนโอทำไมวะ โอคืออะไรนะโอคืออะไรนะครับอ่ะโอเคเรียบร้อยครับผม ก็จะเป็นการที่เราเนี่ยวิเคราะห์รายการค้านะครับจากการนำสินทรัพย์มาลงทุนเนี่ยนะครับทำให้เราต้องเดบิตบัญชีทั้งหมดสามตัวนะครับคือเงินสด สี่หมื่น นะครับอุปกรณ์ เสริมสวย หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับแล้วก็เดบิตตัวหนึ่งคือเครื่องตกแต่ง หนึ่งหมื่น นะครับโดยเรานำทุกอย่างทั้งสามอย่างนี้มาลงทุนนะครับทุนเลยเพิ่มขึ้นบัญชีทุนเพิ่มบันทึกด้านเครดิตนะครับเราก็เลยเครดิตทุนในยอด หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หกหมื่นแปดพัน บาทมาจากไหนก็มาจากสินทรัพย์ก็คือเงินสดอุปกรณ์เครื่องตกแต่งสามตัวนี้บวกกันนะจ๊ะอ่าโอเคเรียบร้อยครับสำหรับการวิเคราะห์รายการค้าสำหรับรายการวันที่หนึ่งมกรานะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับเสร็จจาก การวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์พอเราวิเคราะห์เสร็จแล้วเราก็จะเอามาบันทึก ในสมุดรายวันนะครับ เดี๋ยวให้พวกเราดูนะครับ จากรายการเมื่อสักครู่นะครับเราก็จะนำมาบันทึกในสมุดรายวันทั่วไปนะครับหน้าที่หนึ่งนะครับ อย่างที่อาจารย์ริชาร์ดบอกนะครับสมุดรายวันทั่วไปเวลาเราบันทึกนะครับเราจะบันทึกจากซ้ายไปขวานะครับสองห้า หกแปด มกรา วันที่หนึ่ง เสร็จแล้วเราดูบัญชีนะครับเวลาเราบันทึกบัญชีเราจะบันทึกบัญชีด้านเดบิตก่อนเสมอ ข้อนี้มีบัญชีเดบิตสามบัญชีนะครับดังนั้นเราก็จะเอาบัญชีไหนขึ้นก่อนหลังก็ได้แล้วแต่นะครับดังนั้นอาจารย์ขอบันทึกโดยเรียงลำดับลงมาเลยแล้วกัน นะครับเงินสดบัญชีแรกครับ เงินสดเดบิตนะครับ สี่หมื่น ช่องเลขที่บัญชีเราเว้นไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะสอนใน step ต่อไป นะครับ ต่อมาครับ อุปกรณ์เสริมสวยเดบิต หมื่นแปดพัน อุปกรณ์ ใน การเสริมสวย อุปกรณ์ในการเสริมสวย หมื่นแปดพัน เสร็จแล้วนะครับเดบิตเครื่องตกแต่ง หนึ่งหมื่น เดบิตเดบิตอย่าลืมชิดเส้นนะครับ เครื่องตกแต่ง หนึ่งหมื่น อ่ะทีนี้ เครดิตทุน หกหมื่นแปดพัน นะครับเครดิตทุน หกหมื่นแปดพัน ดังนั้นช่องเครดิตนะครับให้เราเยื้องเข้ามาประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับแล้วก็เขียนบัญชี ทุนนะครับ ประมาณ ห้าสิบเก้ามดนะครับประมาณห้าสิบเก้ามดลูกพยายามเนี่ยที่อาจารย์เว้นว่างไว้ นะครับมดเดินห้าสิบเก้าถึงบัญชีทุนพอดีนะจากเส้นขอบ นะครับ หกหมื่นแปดพัน โอเค เสร็จแล้วอย่าลืมคำอธิบายครับข้อนี้คือ จอมนางซาลอนเนี่ยร้านเนี่ยนะเขานำเอาสินทรัพย์มาลงทุน กิจการนำสินทรัพย์มาลงทุนเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ กิจการเจ้าของกิจการโทษทีครับเจ้าของกิจการนำสินทรัพย์ อาจารย์เขียนกิจการไปแล้วไม่เป็นไรครับให้เรารู้ว่าเป็นเจ้าของ เจ้าของกิจการนำสินทรัพย์มาลงทุน อ่าอาจารย์ให้พวกเราดู step นะครับ การวิเคราะห์ด้านบนนะครับเสร็จแล้วก็จะบันทึกบัญชี ด้านล่างนะครับวิเคราะห์ด้านบนบันทึก ด้านล่างนะครับ